เอ้าหายไปไหน โอเค เราเลือก ก็ขอกราบสวัสดีท่านนะครับวันนี้ผมเอ็นเดอร์ฟอร์เรคครั้ง และวันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับรางตาย ซึ่งนาทีนี้มันก็ เต็มไปด้วยทะเลทรายกับทะเลทรายเขามองเปล่า ซึ่งถ้าถามว่าผมจะมาเล่นโหมดอะไรล่ะ โหมดแรกที่ผมจะเล่นเลยก็คือ Horsing Around ไม่ก็ฟูโกครับ แต่ดูทรงเนี่ยฟูโกน่าจะเหมาะกับผมสุดแล้วล่ะ ผมจะเล่นกับคนอื่นดูนะ เพราะว่า เขาคงจะช่วยผมได้เยอะเลยล่ะ เอาล่ะเราเข้าเกมมาแล้วนะ ซึ่งต้องใช้เวลาโหลดอย่างมาก และท่านก็ดูแบต ท่านดูแบตเครื่องของผมนะ ถ้าคลิปนี้ดับก็ขอโทษด้วย แบตผมเหลือ9ช่างมันเถอะ งั้นคลิปนี้ผมก็คงตายโง่แล้วแหละ ผมขอเตือนไว้ก่อนครับ คลิปนี้ถ้าผมตายผมจะจบคลิปทันที ไม่มีการฟื้นคืนชีพ แต่คลิปหน้าอาจจะมีการฟื้นคืนชีพนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เอามองหน้าด้วยเอาน้องมอง เพราะผมจะเป็นตากล้องเนี่ย ผมต้องไปอยู่ข้างหน้ารถไฟใช่ไหมล่ะ เฮ้ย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 มึงรอกูก่อน เชี่ยเลย ทุกคนรู้เลยไหม ที่ผมตัดเนี่ย มันกินเวลาคลิปไปเกือบประมาณ3 นาที4 นาทีได้ เพราะไอ้ผมทองเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ผมทองเฮียเนี่ย แม่งขับไม่รอคนอื่นเว้ย เหี้ยม้าโดนกัดกลายเป็นซอมบี้ฮาร์ไอ้น้องเอาเรียบร้อยกูไม่สีมองแทงแล้ว ต้องมาถือไม้ โอเค เราค่อนข้างที่จะระบายความเครียดแล้วล่ะมาดูทางซ้ายทางขวาไม่มีเจอไม่ตัวอะไรไม่เจอตัวอะไรทั้งนั้นแหละทางซ้ายทางขวาหมุนหมุนมันจะไปแต่ ทุกคนครับ ม้าหายตัวไปแล้ว เขาออกเกมที่เรียบร้อยแล้ว เขา พ้นทุกบาดแผลไม่ไหว เขาเสียชีวิตกลางคัน โอเค ผมจะเปลี่ยนเป้าหมาย เป้าหมายนั่นก็คือหาระเบิดตรงนั้น แล้วก็ฆ่าผมทองนี้ แล้วก็จบคลิปซะ ผมเบื่อแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีให้อะไรทำแต่เว้ยโอ้ ดูสิ นี่มัน โค้ด นี่นะ 62215ผมรู้แล้วล่ะ ไม่ต้องบอก ว้ายทุกคนช่วยผมด้วย ว้า ว้า ว้า